ค่ะพบกับช่องการ์ตูนชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนกแก้วกันนะ มันจะพูดตามแบบนี้นะคะ นี่นกแก้วกินขนมไหม กิน กิน นี่คือหยอกเล่นนะคะ มาตัวต่อไปกันเลยค่ะ มาเลยตัวสีแดงนะคะ ตัวต่อไป จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เธอกินขนมด้วยไหม กิน ทีหลังอย่าพูดเสียงแหลมเข้าใจไหม เข้าใจ รักมากเลยอ่ะ พี่ยักษ์หนูน้อง เดี๋ยวหนูจะให้ดูสองตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ นกแก้วกับนกแก้ว นกแก้วสีแดง นกแก้วสีฟ้า ขนมด้วยกันเลยค่ะ น้องนกแก้ว นี่ไม่ได้เปิดมานะคะนกแก้วกันเลยไม่ ไม่ค่ะ อยากเห็นมัน บินปีกไหมคะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูค่ะ สีแดง สีฟ้า ถ้าเกิดว่าเราจะโกนดังอะค่ะไอตัวนี้มันจะแบบ เสียงแหลมค่ะ ก็จะ สีแดงไปกินขนมก่อน ปากก็ถึงด้วยนะ โอ้โห น่ารัก
การ์ตูน ตูนจ๋า การ์ตูนจ๋า การ์ตูนจ๋า น่ารักไหม หอมหน่อย
ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้องการ์ตูนชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ